กิจกรรมความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาว หลวงปู่ทวด เฟซบุ๊ก TongsukaeSorapon รหัส หนึ่งเก้าหก ครั้งที่ สี่สิบเก้า วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า บัดนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบเก้า ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ข้าพเจ้านายสรพล พันธุ์พฤกษ์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุอัตตาคชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราสชาสุนันตุ สัทธโมกขัง สเคกาเมจรูเป คิริสิขารตะเตจันตาลิเขวิมาเนติเป รัตเถจคาเมตรุวนาคาเนเคหาวตุมิหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชาลธาราวิสเมยขคันธปนาคาติตตะทันติเกยังมุนิวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสนกโลยังพพันตา ธัมมัสสนกโลยังพพันตา ธัมมัสสนกโลยังพพันตา
พุทธาธัมโม
บทสวดนะมะกาเสถิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วัช ตอน ตอน ทพุชะ
บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสนังอัญญังพุทโธเมสนังวรังเอเตนะสัจจวชนะ เม โสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสนังอัญญังธัมโมเมสนังวรังเอเตนะสัจจวชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสนังอัญญัง สังโฆเมสนังวรังเอเตนะสัจจวชนะโสทิเมโหตุสัพพทา
มันก็จะเรียนนี่
ไม่ได้ไม่ได้ลูก สวดเฉยๆนั่งเฉยๆนะ มหากรุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหากรุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพะปานินังปูเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินังปูเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหากรุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินังปูเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะ มาโหตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควา สเกสุหรติกปิลสุสมิงมหาเนมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอาหารเตหิทัตหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุญญนะสันนิปติตาโหติ ภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกาลิกานังเท วานังเอตถโหสิอายังโขภควาสกเกสุหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัจจิงปัจจมิติหิภิกขุสเกหิสเพเหวะอาหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุญเยนะสันนิปตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังกัญจยายุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกัมมยมะอุปสังกัมมิตวาภวโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปีนามะภะวาปุริโสธรรมชิตังวาปหังปสารยะปสาริตังวาปหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุ อัตตลาหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ มหาสัมมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหะอิมังธัมมะสัมยังทกิตายวะอภราชิตาสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิตตะภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอนุโนอัตโนอุชุกะ มะกังสุสารถีวะเนตานิกเหตวานิอิทิยานิรักขันติปาติตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเจตวาคิลังจิตวาปฏิฆังอินทคิลังโอหัจจะมะเมชะเตจะลันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุถูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเยเกจิพุทธังสารังคตาเสนเตภวิสันติอภายภูมิปหายะ มนุสสังเทหังเทวกายังปริภูเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิ เยปุญเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิตปิตา โหนติตถาคตังทัสนายะภิกษุภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุอติตะมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตตัมปิภควันตานังเอตปรมายวะเทวตาสันนิปติตา อเหสุงสยถาปิไมหังเอตาหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตตัมปิภควันตานังเอตปรมายวะเทวตา สันนิปติตาโหนติ
ตัดมา
เสยถาปิไมหังเอตาหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาถสาธุกังนามาสิกโรธาภาสิสามิติ
มีตัง
เอวังพันเตติโขเตภิกขุภวโตปัจจสุภวาเอตทโวจะ สิโลกมนุษย์กัสสามิยถภูมาทัสเสตาเยเสตาคิริคัมพลังปยตาสมัยตาปุถุเสหาวสาลินาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตามนัสสาสุทาวิปัสสนะมนาวิลาพิญโยปัจจสเตยตวาวเนกปิวัฏเวตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิโยเตจะอันตปะภุสุตวาพุทธศาสนัง เตสังปาตุยานังอมนุสสานะทัสนังอเปเกนันสตะมัตถุง สหัสสังอัฏฐสัตลิงสตังเอเกสัสานังอมนุสสานะมัตสุงอเปเกนันตะมัตขุงทิสาสภาปุตาอาหุง ทันจัสภาพิยายาวกิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขุเยหังกิตายิสามิคิระหิอนุปุวโส สัตตสาสาวายขาภูมากปีละวัฏวาทิมันโตจุติมันโตวนัมโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุภินังสมิติวนัง ชาสาสาเหมวตายขานาตวานิโนทิมันโตจุติมันโตวนัมโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุภินังสมิติวนัง สาตาคีลาติสหสายขานาตวานิโนทิมันโตจุติมันโตวนัมโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุ ภิกขุนังสมิติวนังอิเจเตโสรสสหสายขานานาตวานิโนทิมันโตชุติมันโตนันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกขมุภินังสมิติวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานาตวานิโนทิมันโตชุติมันโตนันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกขมุภินังสมิติวนัง กุมพิโลราชาหิคาหิโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสัตตาสาสังยักขานังปยิรุปาสติ กุมพิโลราชาคาหิโกโสปะขาสมิติวนัง ปุริมันจทิสังราชาทัตตาลโถปสสติคันธพานังอธิปติมหาชายสัสสิโสพุทธปิตาสัพพโวชนะมามาบาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนังโตยสัสสิโนมัทมนาภิกขมุวิวังสมิติวนัง ทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปสสติกุมารนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตาสัพพโว อิทานามามาบาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนังโตยสัสสิโนมัทมนาภิกขมุวิวังสมิติวนัง ปชิมันจทิสังราชาวิรุณปักโขปสาสตินาคนังอธิปติมหาชายสัสสิโสพุทธปิตาสัพพโว อิทานามามาปลายที่มันโตชุติมันโตนันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกขมุภิวังสมิติวนัง อุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยขนังอธิปติมหาชายสัสสิโสพุทธเปตัสสะภะโวอิทานามามาปลายที่มันโตชุติมันโตนันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนัง ปุริมะปุริมาทิสังนัตตาลโถทักขิเนนะวิรุณหโกปชิเมนะวิรุณปโขกุเวโรอุตตังทิสังจโตโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสา ทัตทันละมานาอัถังสุวเนกปิรวัทเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวัญจานิกาสถามายากุเดนทุเวเดนทุ เวภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะกินุกันตุนิคันตุจะปนาโทโอปามโยจะเทวโทโตจะมาตริจิตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูวัญจสิโขเจวติพโลเจยวัจสาเอเตตัญเยจาราชโนคันธภาสหราชุพิโมทานามาภิกามุวินังสมิติวนัง อัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาลาสาสัจกาคัมภารสะตลาอาคูปยาคาสหยาติปิยามุนาทัตตาลตาชาอาคูนาคายสะสีโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคาสมิติวนัง เยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชฌปตาจิตตาสุปนาอิติเตสนามังอภิยันตทานาคะ ราชานามาสิสุปันนโตเขมังมกาสิพุทโธสันหาหิวจาหิโอภะยันตานาคาสุปนาสนามกังสุพุทธัง ชิตาวิชราเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวเสเตทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวคณสาเวปจิติสุจิติจาปหาราโทนะมุจิสาสัญจะผลิปุตตานังสเพวิโรจนามกาสนหิ หิตวาภลิงเสนังราหุพัทธปาขมุงสมโยธนิพัทันเตภิกุนังสมิติวนัง อาโปจะเทวาปทวิจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทถากายาสัพเพนันตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตนันโตยสัสสิโนมุทัมมนาภิกมุภินังสมิติวนัง เวทุนจะเทวาสาลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูเวสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุยสูเวสาเทวาสุยมาคูปุรกิตา นักขันตานิปุรกิตวาอาคูมันทวราหกาวาสุนังวาสโวเสโทสโกปะคาปุริทโตทัสเสเตทถากายาสัพเพนันตวันนิโน ทิมันโตชุติมันโตนันโตยสัสสิโนมุทัมมนาภิกมุภินังสมิติวนัง อัฏฐาคูสาภูเทวาชลมกิสิขาริวาริสกาจะโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสะธัมมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิราอากูอากูวาสวเนสิโนทัสเสเตสหกายาสัพเพนันตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตนันโตยสัสสิโนมุทัมมนาภิกมุภินังสมิติวนัง สมานามหาสมานามานุสสามานุสุตมาคิทาปสุกาอาคูอาคูมโนปสุสิกาอัฏฐาคูหรโยเยจะโลหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทหากายาสัพเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนัมโตยัสสสิโนมัทมนาภิกมุหินังสมิติวนัง สุกากรุมหาอรุณาอากูเวคณสาสะโอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาทธามัตตาหารคชามิสกาจายสัสสิโนทยังอาคาปชุโนโยทิสา เยนาคะราเชสหัสสาหรันติทิปาทิชาปกิวิสุจักขูเวหายสาเทวนามัชฌปัตตาจิตตาสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคาราชานามาสิ สุปนโตเขมะมะกาสิพุทโธ สนาหิวจาหิวหะยันตานาคาสุปนาสานวกังสุพุทธังชิตาวชิราเถนะสุมทังอสุราสิตาภัตโรวสวเสเตทิมันโตยสัสสิโนกลกัญชามาสิมา ทานะ อสุราธานะเวกนัสสาเวปจิติสุจิติจาปหานาโทนมุจิสหตะ สหสตัญจปริปุตตานังสพเพเวโรจะนามกา สันในหิตวาพลิงเสนังลาหูปัทถะปะขมุงสัมโยธานิปตันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปะท วิจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยัสสาสะเมตตากุณากายกา อาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตถากายาสพเพนานัตตวานิโนทิมันโตชุติมันโตนันโตยัสสิโนวัฒมนาภิกมุวินังสมิติงวนัง เวทุนจะเทวาสาลิจะอัสมาจะทุเวยมาจัทสูเวสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุยสูเวสาเทวาสุยมาคูปุรักขิตานะคันตานิ ปุรักขิตวาอาคูมันทวราหากาวาสุนังวาสโอเสโทสโกปะคะ สุปุรินทโททัสเสเตถากายาสพเพนานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตนันโตยัสสิโนวัฒมนาภิกมุวินังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสาภูเทวาชลมกิสิกาลิวะลิสกาจะโลชาจะอุมาอุปนิพาสิโนวรุณาสะธัมมาจะอสุตาจะอเนสกา อเนชกาสุริยะรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตถากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตนันโตยัสสิโนมัทมนาภิกมุวินังสมิติงวนัง สมานามหาสมนามนุสสามนุสุตมาคิทาปุสิกาอาคูอาคูมโนปสุสิกาอัฏฐาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตถากายาสัพเพนานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตนันโตยัสสิโนมัทมนาภิกมุวินังสมิติงวนัง สุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสาสะโอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหารคชามิสกาจายสัสสิโนทยังอาคาปจุโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตถากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตนันโตยัสสิโนมัทมนาภิกมุวินังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตกาจายสัสสิโนสัพพิตกาลมะเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคู อัฏฐาคูปรณิมิตาทัสเสเตถากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนันโตยัสสิโนมัทมนาภิกมุวินังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัทธิสาสาภวุธชาติมัคคีลังโอกตินะมนาสวัง ทักเขโมขตรังนาคังจันทวะสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสนะ สันนังกุมาโลติโสจะโสปะคะสมิติงวนะ สัสสะพรัมมโลกนังมหาพมาพิติตติอุปาปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสัสสิโสทัสเสสะอิสลังอาคูปาเจกวัสวัติโน เตสัญจะมัจจโตอาคาหาริโตปวาริโตเตจะสพเพภิเกนเตเสนเตเทเวสวังมะเกมะเสนาภิกามิปัสสะกานาสะมันทิยังเอถาคานาตาปันตถาลาเคนะปันธมัทุโวสมันตาปริวาเรตามาโว มุจิตะโคจินังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตระมหาจะสลังกตวานะเพระวังยะถาพุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุวติสังคุโตอสยังวเสตันจะสพาพิยายะโวคิตวานะจกุมัตโตมันติสัทธาสวเกศาสเนระเตมรเสนาภิกันตาเตวิชานาถะภิกขุโว เตจะอาตปะมุโนกุตวาพุทธศาสนังวิตาลาเคปกามุงเนสังวปิอิชยุง สัพเพวิชิตะสังคามาพยติตายสสิโนโนทันติสหภูเตสาวกตเรชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารตานัตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิปสิเทวานารายะปารเมสุราสิทธิพัมมา จะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรกกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพมชยะประสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทินาทีชยชยคัคคนละตนละนิสัยนิไรสายเสนะเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีระโสมพีนานาเคนทนาคีปีศาจภูตากาลีชยชยทุนิมิตาโลกีชยชยสิงกีสุธาธานมุขชาชยชยวรุณมุขสาตาชยชยจำปาทินากากุลคันตุชยชยคัชคนนตุลงสุกรพุชงสีหพยคทีปาชยชยวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนาเลปุณณสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสถานสุชยาชยชยธรณีสาตินสถานชยชยมังคลยัตยาภวเคชยชยวรุณยักเขชยชยรักขเสสุรพุชเตชาชยชยพัมเมนทัคนาชยชยราชาธิรสัจชัยชยชยปฐวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโลฮาโลหรินเทวาชยชยพรัมมาสุรโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรุณปักโขจันทิมาละวิง อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวานุโลปิจะอคิวาโยจะปาชุนโหกุมาโลทตารัตโก อัฏฐารสมามหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโย อิสินโนสาวกาสัพพาชยราโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสติภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโสโหตุเตชยมังคลังชยโยปิพุทธสัสสิริมโตวายังมัสจาปปิมโตปราชโยอุโกสยังโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาธัมมคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมัสสะปปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมัสสะปปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมัสสะปปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมัสสะปปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมัสสะปปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโนชยโตพยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยหิชยสุชยังมังคะเลอปราชิตาปลังเกสีเสปทะโวคะเลอภิเสเกสัพพะพุทธานังอคปโตปโมตติสุนัขขันตังสุมังคลังสุปปะตังสุจิตังสุขโนสุมุทุโทจะสุยิฏฐังพามจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานาลพันตเถปทักขิเนเตอัฏฐ รัตถาสุกิตาวุดุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุกิตาโหทาสหสัพเพหิยาติภิ สุนันตุพลโตเยเทวาสมิงฐาเนอธิกตาทิคายุกาสทาโหนตุสุกิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินศาสนังยากาจิปัฏฐานาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุวสังวสาวลาหกาโลคาปจุทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง บทสวดธรรมนิยามธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสัมยังภควาสาวิจังวิหารติเชตวเนอนาถกะปิณฑิกัสสะอาราเมตถโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขุติภัททันเตติเตภิกขุภควโตปัญจสสุงภควาเอตทโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขารานิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติ ปัญญาเปติปทาเปติวิวารติวิวัชติอุตานีกโรนติสัพเพสังขาราอนิจจติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญาเปติปทาเปติวิวารติวิภัชติอุตานีกโรนติ สัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปทาเปติวิวารติวิภัชติอุตานีกโรนติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทัมโวจะภควาสัมมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอติตังนาวาคัมเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควร ตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยความอาลัยไม่ควรพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตัมมีนันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งใดเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไมา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังคุปังตังวิธามะนุปรุหเย ผู้ใดเห็นแจ้งธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไหม อัจเฉวะกิจจะมาตัปปังโกชัญญามะนังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามาก ย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมะตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติ สันโตจิกเตมุนิติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อัปเปตะวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุนโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเทสติจะนอนทับปัทวีซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอีวัง ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถะหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจังวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังรูปะสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริสุจะมริสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวะหังมริสามิ เราจะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตนัตถิเมเอถะสังสโย ความสงบในความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย เมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิปะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันโตโพนโตเยเทวาสมิงฐาเนอธิกตาทีฆายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขามุจตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขามุจตุสัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขามุจตุ สัพเพอายติกาสุขิตาโหนตุทุกขามุจตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขามุจตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขามุจตุ สัพเพนักขันตาสุขิตาโหนตุทุกขามุจตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขามุจตุสัพเพสาปตินังสมิสันตุโว บทบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควา ปัตติทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปกะเลโพธิกะเลตหิงตหิงตาธัมมะทาเนนะพนตุปุชิตาโสถิงกโลเตถะวิหารมัทเลเถราจะมัชฌานวกาจาปิโกสลามิกาธนปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสลาสัมปานภูตาสุตาภวตุเตชลาพุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัฏฐโวปปาติกานิญญาติกังธัมมวลังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสากโลนตุสังขยังสาธุจีรังตตังธัมโมธัมมัทธราชปุคลาสักโตสังโฆตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมหิรคันตุสัทธโมสัพเพหิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมยะปเวทิเตปัสสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังพเวชันโตกะเลเทโววัสตุวุฒิภาวายสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตชังนิจจังรักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชโนปชังรักขันติสัพพทา บทสวดเทวตาอุโยชนคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตานิโสกโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามิหิสัมปตังมุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุขจตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอาหารตานันตเตเชนะรักขังบันทามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขอจะได้มีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิดีตั้งมั่น ในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์บุรีได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ